สวัสดีครับพี่น้องครับนี่เป็นวิชาพื้นฐานชีวิตคริสเตียนนะครับมีทั้งหมด15ตอนด้วยกันคือ15หัวข้อนะครับ เรามาฟังแล้วก็เรียนรู้ด้วยกันนะครับสำหรับหัวข้อแรกนะครับก็คือการกลับใจใหม่นะครับ พี่น้องครับการกลับใจใหม่เป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเจ้านะครับและเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขไปสู่แผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าถ้าหากไม่มีการกลับใจใหม่แล้วจะไม่มีผู้ใดสามารถที่จะพบพระเจ้าได้เลยเพราะพระเจ้าทรงเป็นผู้บริสุทธิ์และเป็นผู้เดียวที่ยกโทษบาปให้เราได้เราจึงต้องรับการเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่การกลับใจใหม่จากบาปนะฮะ ก็เป็นเขาเรียกว่ากติกาฝ่ายวิญญาณนะครับถ้าหากเราเองยังไม่กลับใจใหม่กับพระเจ้าเราเองก็ไม่มีสิทธิ์หรือไม่มีส่วนในแผ่นดินของพระเจ้านั่นเองนะครับ การกลับใจใหม่เป็นการสำนึกในความผิดบาปนะครับเกิดความเสียใจต่อความผิดที่ได้กระทำและตั้งใจแน่วแน่จะไม่กลับไปทำความผิดบาปนั้นอีก ตั้งใจจะดำเนินชีวิตใหม่ในทางของพระเจ้าอย่างแท้จริงนะฮะในทางของพระเจ้านะครับไม่ในทางของโลกนะฮะเดี๋ยวนี้คริสเตียนเองเราถูกเลือกใช่ไหมครับเป็นธรรมิกชนของพระเจ้า เราถูกเลือกหรือถูกเรียกนะครับออกมาเป็นประชาชาติที่บริสุทธิ์เดี๋ยวนี้การดำเนินชีวิตใหม่ในทางของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและการกลับใจใหม่ถือเป็นกุญแจที่สำคัญด้วยสำหรับการดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พี่น้องครับมีความเข้าใจผิดนะครับเกี่ยวกับการกลับใจใหม่มากพอสมควรนะฮะดูด้วยกันนะครับการกลับใจใหม่ไม่ใช่ความรู้สึกแค่เสียใจเท่านั้นนะครับต่อความผิดที่ได้กระทำและพยายามทำดีเพื่อที่จะกลบเกลื่อนบาปนั้นแต่การกลับใจใหม่เป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดนะฮะข้างในก่อนแล้วจึงตามมาด้วยความเขาเรียกว่าประพฤตินะฮะที่เปลี่ยนแปลงนะครับเพราะฉะนั้นคนที่กลับใจใหม่กับพระเจ้า เมื่อก่อนมีความประพฤติที่ไม่ถูกต้องนะครับพูดง่ายในด้านลบแต่เมื่อมีการกลับใจใหม่แล้วนะครับก็ต้องมีความประพฤติใหม่เป็นด้านบวกถูกไหมครับเมื่อก่อนเราเดินอยู่ในความมืดดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้องขัดกับหลักคำสอนของพระเจ้าแต่ตอนนี้เป็นลูกของพระเจ้ากลับใจใหม่แล้วนะครับมาอยู่ในทางความสว่างก็ต้องดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามพระประสงค์ของพระเจ้าด้วยนะครับ ดูด้วยกันนะครับในพระธรรมมัทธิวบทที่27ข้อที่3ถึงข้อที่5ก็จะพูดถึงชายคนหนึ่งนะครับที่เขากลับใจใหม่แต่กลับใจใหม่ไม่ถูกต้องครับก็คือผลที่เกิดขึ้นจากการกลับใจนั้นกลับไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า นะครับยูดาสนะครับอิสคาริโอตนะครับเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกผิดพี่น้องครับใน มัทธิวบทที่27ข้อที่3ถึงข้อที่5นะครับ เมื่อยูดาสผู้อายัดพระองค์เห็นว่าพระองค์ต้องปรับโทษก็กลับใจนำเงิน30เหรียญนั้นมาคืนให้แก่พวกมหาปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่เราต่างทราบว่ายูดาสทรยศพระเยซูแค่เงินแค่30เหรียญนั่นเองนะครับกล่าวว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปที่ได้อายัดคนบริสุทธิ์ให้มาถึงความตายคนเหล่านั้นจึงว่าการนั้นไม่ใช่ธุระอะไรของเรา เจ้าต้องรับธุระเอาเองยูดาสจึงทิ้งเงินนั้นไว้ในพระวิหารและจากไปแล้วเขาก็ออกไปผูกคอตายนั่นฮะ ผลของการกลับใจใหม่ของยูดาสนั้นไม่ถูกต้องแทนที่กลับไปหาพระเยซูนะครับไปก้มลงที่เบื้องพระบาทพระเยซูและสารภาพถึงความผิดบาปที่เขาได้กระทำลงไปต่อหน้าพระพักตร์ของพระเยซูคริสต์เจ้าแต่กลับไปฆ่าตัวตายไปผูกคอตายนะครับและพี่น้องครับ การกลับใจใหม่ของเรานะครับทุกวันนี้เราต้อง เรียกว่าอะไรฮะ ตระหนักนะครับ ว่าจริงๆเรากลับใจใหม่จริงหรือไม่ถ้าการกลับใจใหม่ของเรานั้นยังนำไปสู่นะการทำบาป และค่าจ้างของความบาปคือความตายก็ให้เรากลับใจใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเตือนตัวเองครั้งหนึ่งผ่านพระคำของพระเจ้าในวันที่จะเรียนด้วยกันว่าเมื่อเรากลับใจใหม่แล้วนะครับผลที่ออกมาจะไม่ไปสู่ค่าจ้างของความบาปคือความตายนะครับแต่การกลับใจใหม่นั้นเดี๋ยวมาดูอีกคนหนึ่งครับในพระคำของพระเจ้า ในพระธรรมลูกาบทที่19นะครับข้อที่1ข้อที่10นะครับเนื้อหาโดยรวมนะฮะ กล่าวถึงซักเคียสพี่น้องครับซักเคียสเป็นคนเก็บภาษีนะครับเป็นคนที่เขาเกลียดทั้งเมืองแต่ชายผู้นี้ถูกเลือกโดยพระเยซูคริสต์นะครับก็เหมือนเราทั้งหลายนะฮะถูกเลือกโดยพระเยซูคริสต์ถูกเลือกโดยพระเจ้า พระเยซูคริสต์ได้เลือกซักเคียสนะครับขณะที่ซักเคียสพยายามที่จะปีนต้นมะเดื่อใช่ไหมครับเพื่อที่จะมองว่าพระเยซูชาวนาซาเรตเป็นใครหน้าตาอย่างไรพระเยซูได้กับเลือกซักเคียสมากกว่าคนอื่นนะฮะคนอื่นนะครับลายล้อมพระเยซูเยอะทีเดียวนะครับตอนนั้นนะครับติดตามพระเยซูเพื่อฟังคำเทศนาฟังคำสั่งสอนทุกคนก็ปรารถนาให้พระเยซูไปพักที่บ้านหรือไปดื่มหรือไปกินที่บ้าน แต่พระเยซูกลับเลือกซักเคียส คนที่เกลียดทั้งเมืองนะครับที่เขาเกลียดกันนะฮะแต่พระเยซูกลับเลือกคนที่คนอื่นเกลียดทั้งเมืองนะครับและซักเคียสคนนี้นะครับ เขาได้กลับใจใหม่อย่างแท้จริงเขาพิสูจน์ด้วยชีวิตที่เปลี่ยนแปลงพี่น้องครับเรามาดูด้วยกันนะครับว่าชีวิตที่เปลี่ยนแปลงของซักเคียสพี่น้องฮะดูด้วยกันนะครับ ซักเคียสเองนะครับเมื่อเขา ได้ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เข้าไปที่บ้านพี่น้องคงจำได้นะครับ เขาได้พูดนะครับบอกว่าสิ่งที่เขาทำลงไปเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนับแต่นี้ต่อไปนะครับเขาจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับดูด้วยกันในข้อที่8นะครับ บทลูกาบทที่19ข้อที่8บอกว่าฝ่ายซักเคียสยืนทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าดูเถิดพระเจ้าข้าทรัพย์สิ่งของของข้าพระองค์ข้าพระองค์ยอมให้คนอนาถากึ่งหนึ่งและถ้าข้าพระองค์ได้ฉ้อโกงของของผู้ใดข้าพระองค์ยอมคืนให้เขา4 เท่า พี่น้องครับนี่เป็นภาคปฏิบัติเมื่อเขากลับใจใหม่นะครับสิ่งที่ซักเคียสเคยเป็นเมื่อก่อนเป็นคนที่ขี้เหนียวขี้ตื่นนะครับสลึงเดียวอย่าได้หวังว่าจะได้จากซักเคียสนะครับและเป็นคนเก็บภาษีเป็นคนที่ขูดรีดนะครับพี่น้องประชาชนแต่วันนี้เมื่อเขาได้ พบพระเยซูคริสต์เจ้าชีวิตเขาได้เปลี่ยนใหม่นะฮะ จากคนที่ขี้เหนียวขี้ตื่นใช่ไหมครับกลายเป็นคนที่ใจกว้างนะฮะเขาบอกว่าเขาจะยกทรัพย์สิ่งของนะครับที่เขามีนะครับกึ่งหนึ่งให้กับคนอนาถาไม่พอเขาโกงใครมาเขาจะคืนกลับให้4 เท่า นี่เป็นคนกลับใจใหม่ที่แท้จริงนะครับ นั่นเป็นสาวกนะครับติดตามพระเยซูนะครับทรยศพระเยซูนะครับแต่กลับใจใหม่ไม่ถูกต้องแต่ซักเคียสกลับเป็นคนบาปที่คนอื่นเกลียดทั้งเมืองแต่เมื่อเขาต้อนรับพระเยซูคริสต์เจ้าเขากลับใจใหม่และเป็นการกลับใจที่ถวายเกียรติพระเจ้าด้วย พี่น้องครับดูด้วยกันว่าการกลับใจใหม่แสดงออกอย่างไรนะครับ 1.
แน่นอนครับหัวข้อแรกก็คือ1นะครับละทิ้งความบาปโดยสิ้นเชิงพี่น้องครับอย่างที่บอกไปแล้วว่าค่าจ้างของความบาปนำไปสู่ความตาย และพระเยซูเจ้านะครับต้องการมาเพื่อที่ชำระความผิดบาปให้กับเราพระองค์ยอมสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อที่ให้ความบาปของเรานั้นหมดสิ้นไปนะครับรับการไถ่ที่มาจากพระองค์กลายเป็นลูกของพระเจ้าด้วยนี้เมื่อคนที่กลับใจใหม่แล้วนะครับเขาต้องละทิ้งความบาปโดยสิ้นเชิงอาจจะมีการล่อลวงการหลอกลวงมากมายนะครับในโลกใบนี้นะฮะจากมารซาตานนะครับจากวิญญาณที่ชั่วร้ายแต่เราต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเอเมนไหมครับ2ให้อภัยคืนดีกับพี่น้องพี่น้องครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าพระเจ้าสอนเรายกโทษให้อภัยซึ่งกันและกันแม้แต่เปโตรเองจำได้ใช่ไหมครับก็บอกว่าเขายกโทษให้เพื่อนเนี่ย7 ครั้งนี่พอไหม แต่พระเยซูบอกว่าอะไรครับ7คูณ70 7 7 49 490 ครั้งนะครับถือเป็นต้นทุนฝ่ายวิญญาณของพี่น้องในแต่ละวันนะครับ หากมีวันนี้ใครทำให้พี่น้องรู้สึกไม่สบายใจนะครับหรือขุ่นข้องใจพี่น้องครับสิ่งแรกที่ควรจะทำตามพระบัญชาของพระเจ้าก็คือ ให้เราให้อภัยและคืนดีกับพี่น้องไม่มีประโยชน์ครับที่จะเป็นอวัยวะที่ทะเลาะกันถูกไหมฮะมันก็ไม่สามารถรวมเป็นกายที่ถวายเกียรติพระเจ้าได้ อันที่3มีผลแห่งชีวิตที่ดีงามนะครับแสดงออกด้วยชีวิตที่คนอื่นสัมผัสได้ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตะเกียงเมื่อถูกจุดก็ต้องมีแสงถูกไหมฮะ มีความสว่างและเป็นพระพรสามารถส่องสว่างใช่ไหมฮะในครัวเรือนเช่นเดียวกันคนที่กลับใจใหม่กับพระเจ้า ก็ต้องมีชีวิตที่คนอื่นสัมผัสได้ เขากลับใจจากบาปเมื่อก่อนเคยสูบบุหรี่เมื่อก่อนเคยกินเหล้าเมื่อก่อนเคยเล่นการพนันแต่ตอนนี้เขาไม่ทำสิ่งเหล่านั้นแล้วและคนในบ้านคนใกล้ชิดแม้แต่เพื่อนก็สัมผัสได้ว่าคนนี้ได้กลับใจใหม่จริงนะครับ4เชื่อฟังพระเจ้า พี่น้องครับนี่สำคัญมากทีเดียวว่าอย่าลืมว่าบาปแรกที่มนุษย์ทำกับพระเจ้านะครับตั้งแต่อาดัมแล้วก็ เอวา ก็คือการไม่เชื่อฟัง และบาปนี้มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเชื้อบาปนะครับที่ติดมาตั้งแต่ยุคนั้นเลยนะครับจนถึงยุคปัจจุบันด้วย เพราะฉะนั้นการเชื่อฟังพระเจ้านะครับเป็นคุณสมบัติพิเศษนะครับของคนที่กลับใจใหม่กับพระเจ้า อันที่5รับบัพติศมานะครับในน้ำซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งแสดงการกลับใจใหม่ ก็เป็นกติกามารยาทของแต่ละคริสตจักรถูกไหมฮะ สมาชิกทุกคนเมื่อต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์นะครับ ไปสักระยะหนึ่งนะครับมีการเรียนที่โบสถ์นะครับผ่านการเรียนแต่ละชั้นแต่ละชั้นมีวิชาต่างๆที่จะสอนก็ต้องมีวิชาที่อบรมเกี่ยวกับการรับบัพติศมา คือมีส่วนในการสิ้นพระชนม์และการฟื้นคืนพระชนม์ขององค์พระเยซูคริสต์นะฮะเป็นกติกามารยาทเพราะนั้นแม้แต่โรงเรียนพระคัมภีร์ใช่ไหมครับคนที่เข้าเรียนโรงเรียนพระคัมภีร์ก็ต้องมีใบรับรองนะครับว่าคุณได้รับบัพติศมามาแล้วอย่างน้อย1 ปีเห็นไหมครับ ดูต่อไปนะครับการกลับใจใหม่ต้องหันกลับจากสิ่งใดบ้างนะฮะ1หันกลับจากความมืดนะครับแห่งความบาปมาสู่ความสว่างนะครับดูด้วยกันในกิจการบทที่26ข้อที่18ถ้าพี่น้องมีพระคำของพระเจ้าอยู่นะครับเปิดด้วยกันนะครับกิจการนะครับบทที่16นะฮะ ไม่ใช่นะ26นะฮะกิจการบทที่26ข้อที่18ดูด้วยกันนะครับ เพื่อจะให้เจ้าเบิกตาของเขานะฮะ เพื่อเขาจะกลับจากความมืดมาถึงความสว่างและจากอำนาจของซาตานนะครับมาถึงพระเจ้าเพื่อเขาจะได้รับการยกโทษและ ยกโทษความบาปผิดของเขาและให้ได้รับที่ซึ่งจะให้ด้วยกันกับคนทั้งหลายซึ่งถูกชำระให้เป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยความเชื่อในเราพี่น้องครับพระคัมภีร์พูดชัดเจนนะครับว่า ให้เราออกจากความมืดมาถึงความสว่างนะฮะตอนนี้เราเป็นลูกแห่งความสว่างเอเมนไหมครับ เดี๋ยวนี้การดำเนินชีวิตในความสว่างนั้นนะครับเรามีพระวจนะพระเจ้านะครับเป็นคู่มือเดี๋ยวนี้คนที่ดำเนินชีวิตถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับพี่น้องเอาคู่มือมาดูครับศึกษาตามพระวจนะของพระเจ้า ไม่ต้องไปถามผู้นำนะครับไม่ต้องไปถามใครทั้งสิ้นนะครับถ้าพี่น้องมั่นใจว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ด้วยกับเราจริงเราอ่านพระวจนะทุกวันนะครับพระวิญญาณแห่งความจริงจะสอนเราทุกวันว่าควรดำเนินชีวิตอย่างไรให้สมกับเป็นลูกแห่งความสว่างนะครับ ต่อไปนะฮะ อันที่สอง หันกลับจากอำนาจของซาตานมาอยู่ใต้การปกครองของพระเจ้าเมื่อกี้ก็ได้พูดไปด้วยใช่ไหมครับบอกว่าอะไรครับ และจากอำนาจของซาตานมาถึงพระเจ้าเมื่อก่อนเราอยู่ภายใต้การครอบงำของวิญญาณที่ชั่วร้าย ให้เราดำเนินชีวิตที่ไม่ถูกต้องนะครับ เรายกอวัยวะที่พระเจ้าสร้างทั้งหมดที่เรามีนะครับ ให้กับซาตานทั้งปากก็ดีความคิด ดวงตาของเราการกระทำของเรามือเท้านะครับให้ซาตานใช้ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่วันนี้ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับตั้งแต่หัวจรดเท้าเรายกอวัยวะทั้งหมดให้กับพระเจ้าเอเมนไหมครับเราเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเดี๋ยวนี้ถวายเกียรติพระเจ้านะครับในแต่ละวันนะครับในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องนะครับใช้อวัยวะทุกอย่างนะครับให้อยู่ภายใต้การปกครองที่มาจากพระเจ้านะครับ อันที่3หันกลับจากสิ่งของในโลกนะครับและไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของวัตถุอีกต่อไปพี่น้องครับตอนนี้โลกของวัตถุกำลังเจริญมากทีเดียวนะฮะ แต่คริสเตียนเราก็สามารถที่จะเอาวัตถุมาใช้ได้นะครับเราไม่สามารถที่จะปฏิเสธถูกไหมไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือก็ดีคอมพิวเตอร์ต่างๆดีดูเหมือนก็เป็นวัตถุนะครับแต่ไม่ใช่วัตถุเหล่านี้มาครอบงำเราแต่เราสามารถที่จะนำวัตถุต่างๆเหล่านี้นะครับมาใช้เกิดประโยชน์นะครับ เปลี่ยนอีกด้านหนึ่งนะครับของวัตถุที่ หลายคนก็เอามาใช้ในทางไม่ถูกต้องถูกไหมฮะแต่เราเป็นคริสเตียนเรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้าเราขอพระเจ้าในแต่วันที่เราสามารถที่จะมีอิทธิพลไม่ใช่วัตถุนะครับมีอิทธิพลกับเราแต่เรามีอิทธิพลเหนือวัตถุโดยเราสามารถที่จะ